เฮียขา คืนนี้ ว่างไหมคะ
ถึงคุณจะเป็นเพื่อนสนิทของภรรยาผม แต่ผมไม่ได้สนิทกับคุณนะ คุณมาหาผมทุกวันแบบนี้ มันไม่เหมาะสมนะ
โถโถโถ เฮียทำมาเป็นกลัวภรรยาขนาดนี้เลยเหรอคะ อยากรู้จังเขามีดีตรงไหนเฮียถึงได้รักเขาถึงขนาดนี้
รัก ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล ถึงมี ผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องบอกคุณอีก
ทำมาเป็นคนดี เขาไม่เห็นค่าของมันหรอก ไม่เชื่อ เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้เฮียดูเอง ฮัลโหลฟาง แกอยู่ไหนอะทำอะไรอยู่
ฉันอยู่บ้านกำลังเตรียมทำกับข้าว
จริงเหรอ เออ วันนี้อะเราไปร้องเพลงกันไหม ฉันน่ะ นัดหนุ่มๆไว้ตั้ง2 คน เขาหล่อมากเลยอะแก
รอจริงเหรอแก
หล่อไม่หล่อ แกก็มาดูเองละกัน
โอเคโอเคแก
เห็นไหม คนที่คุณให้ความสำคัญ เขาไม่เห็นความสำคัญของคุณเลยสักนิด
คุณคิดได้แค่นี้เองเหรอ
คุณเชื่อฉันสิคะ สิ่งที่ฉันทำ ฉันหวังดีกับคุณนะคะ
ผมเชื่อมั่นในภรรยาของผม
คุณรับสายสิคะ เขาอะต้องโทรมาบอกว่า คืนนี้ เขาต้องไปทำธุระแน่นอน
ฮัลโหลที่รัก
ที่รัก คืนนี้คุณว่างไหม มินชวนฉันไปเที่ยว ถ้าคุณว่างคืนนี้เราไปด้วยกันนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ว่างก็ไม่เป็นไร ฉันจะได้ปฏิเสธเขา
อ๋อได้ ไปด้วยกัน ผมว่างครับ
ฟางเขาทำอะไรเพื่อคุณเหรอ คุณถึงต้องทำดีกับเขาขนาดเนี้ย
ที่รักเขาอยากกินหมูกระทะ
อืม ได้สิ
แล้วคุณมีเงินเหรอ
มีครับ
ไหนเขาขอดูหน่อย เงินแค่นี้เนี่ยนะลำพังตัวคุณเองยังเลี้ยงตัวเองไม่รอดเลย ตั้งแต่วันนี้เราเลิกเป็นแฟนกัน แต่เรามาแต่งงานกันเลยดีกว่า
คุณว่าไหม ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีมากเลย ทั้งๆที่ผมไม่มีอะไร คุณก็ยังให้โอกาสผม ฟาง คุณรักผมที่ตรงไหนเหรอ
ต่อให้คุณไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีเงิน ขอแค่คุณรักฉัน ไม่นอกใจฉัน แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วค่ะ
หากวันหนึ่ง ถ้าผมมีทุกอย่างแล้ว ผมขอสัญญาว่า ผมจะรักคุณเพียงคนเดียว ผมจะไม่นอกใจคุณ
ลำธารเปลี่ยนใจปลา กาลเวลาเปลี่ยนใจคน ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคุณน่ะจะทำดีกับเธอได้ตลอดไป
นั่นเป็นเพราะว่าคุณยังไม่เจอรักแท้ไง
รักแท้คืออะไรหรอ
รักแท้ คือต้องซื่อสัตย์ไว้ใจ และใส่ใจซึ่งกันและกัน อีกไม่กี่วัน ก็เป็นวันครบรอบแต่งงานผมกับฟาง นี่เป็นของขวัญ ที่ผมเตรียมไว้เซอร์ไพรส์ให้เขา
พวกคุณก็อยู่ด้วยกันมาหลายปี ความตื่นเต้นความเร้าใจก็คงไม่มี คุณไม่อยากลิ้มลองรสชาติใหม่ๆบ้างเหรอคะ?
ความตื่นเต้นและความเร้าใจใหม่ๆเขาเอาไว้ใช้กับคนรัก ไม่ใช่ไปหาคนอื่นเพื่อมาตอบสนองความต้องการของตัวเอง ชีวิตคนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเจอสิ่งล่อตาล่อใจในสังคม แต่เรา ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ ซื่อสัตย์ต่อคนที่เรารัก ทั้งต่อหน้าและลับหลัง นั่นถึงจะรักษาความรักของกันและกันไว้ได้ แล้วอีกอย่างความตื่นเต้น ไม่ใช่ความรัก ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ต่างหาก ถึงจะเรียกว่าความรักที่แท้จริง